สวัสดีครับเพื่อนๆผมปุ้นเหรียญกษาปณ์ไทยนะครับวันนี้ เอฟ ซี นะครับจากหาดใหญ่นะครับ ได้นำพระนะครับประมาณเจ็ดองค์นะครับนำเสนอผมมานะครับเดี๋ยวเราไปหา เอฟ ซี กันนะครับว่าผมจะได้ซื้อนะครับว่ายอดรวมๆเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆอ่ะไปเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ ทั้งหมดเจ็ดองค์นะครับคุณอาครับ
ครับ
ผมดูก่อน นี่นางพญาสก ปีสามห้าเดี๋ยวผมชั่งรวมเลยนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายก่อน แต่ทำไมนางพญาสวยนะจริงๆแล้วครับ
ครับ เนี่ยผมชอบไง
ใช่ครับ อันนี้ไม่ได้แกะพลาสติกมา
มัน ผมได้มาแบบนั้นน่ะ
อ๋อ นี่แกะพลาสติก เดี๋ยวเดี๋ยวผมโอนให้นะครับคุณอา
ครับเป็น
ยอดก็ประมาณสามแสนสองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยก็คิดเป็นสามแสน สามแสนสองหมื่นแปดพันครับ บทสรุปนะครับเพื่อนๆจบกับ เอฟ ซี ทางหาดใหญ่ไปนะครับ สามแสนแปดหมื่น บาทนะครับมีเพิ่มเหรียญรัชกาลที่ห้ามาหนึ่งเหรียญนะครับผมปุ้นเหรียญกษาปณ์ไทยนะครับรับซื้อพระทองกรอบทองตลับทองนะครับ ยินดีจ่ายเงินสดนะครับนอกสถานที่ก็รับซื้อนะครับ